สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวก็ซื้อก่อนนี่ ก็จะมีพวกแบบ อะไรนะ อันนี้ก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับก็ไปดูกันเลย อุ้ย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 เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะ เต่าเหรอ กัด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาสิมาสิมาสิเป็นเมกาโลดอนเหรอเมกาโลดอนเหรอ ผมจะเจอราชานะทุกคน นี่ มาสิมาสิ
Quadra kill. Pentakill.
สวย ตายซะ โอเคก็เป็นผู้ชนะนะครับทุกคน
يمكنك لعب ريك روم على أي شيء تقريبا، مثل الواقي يساوي عين الافتراضي، ألعاب الكمبيوتر.
โอเคแล้วก็ เดี๋ยว เมื่อกี้โฆษณานะ อุ้ย ไม่เป็นไรเหมือนจะมีตัวนี้นะเอามาใส่ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้โอเค ปึ๊บมา ปึ๊บแล้วก็มา อุ้ยตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเติมใส่ก่อน โอเคแล้วก็ซื้อตัวนี้มาตัวหนึ่งเป็นปลา บาช่อนอเมซัน อันนี้ก็รอก่อนนะครับก็ เอ้ยมันจะมีปลานะปลาอะไรเอ่ย ปึ๊บแล้วก็เหมือนว่าจะได้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปดู มันสะสมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างปลาตัวนี้นะครับโอ้ ปลาน้ำจืด คือปลาที่ผมได้ก็จะมีหลากหลายนะครับมีทั้งปลาฉลามปลานู่นปลานี่ปลานั่น เดี๋ยว เกิดแป๊บเดียวนะ อุ้ยมัน โอเคเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะเอามาผสมกับตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อึ๊บ โอเคเอาอย่างนี้เป็นเรื่องสอง ปึ๊บไปเอามาผสมปุ๊บ ตรงนี้ ใส่ผสมสิ ก็จะได้เป็นปลาตัวนี้นะ โอเคก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวอันนี้เกิน โอเคนะครับก็มาเล่นกันเลย ค่าทำ YouTube ก็ประมาณ 2,000 บาท 100,000แล้ว โอเคโอเค อุ้ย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 กัดกัดกัดเข้าไป กัดตัวนี้ตายตาย อุ้ยเหมือนผมจะเจอจระเข้ไฟนะครับ ตายจระเข้เหรอ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย มาตัวอะไรตัวอะไรหรอ ตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลเวล6เฮ้ย ยิงกัดกัด ถ้าผมเจอคาเค้นผมสู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยสู้ไม่ได้เฮ้ยโอ้ยตายนะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้มีเสียงปุ๊ดเลย
เฮ้ยมาหลังจากตอนเช้าเมื่อกี้เห็นไปแล้วเรามาสำรวจเมืองตอนเย็นตอนค่ำกันนั่งมาดูกราฟิกดูพระจันทร์ดวงโตโตเฮ้ยสุกสกาวเลยนะเฮ้ย เพราะพี่ได้ยินมาว่าเกมนี้มีระบบแต่งงานกันแบบโคตรดีพี่อยาก
โอเคเมื่อกี้ก็โฆษณาเข้านะครับก็ เลยปิดคือแพ็คโฆษณามันเยอะนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะหาปลาสองตัวนี้มาผสมกันนะ นี่แล้วก็จะได้ปลาปุ๊บมาผสมกับตัวนี้ปุ๊บแล้วก็จะได้ปลาตัวนี้นะจะปลาตัวนี้นะ ก็แค่ผสมนะครับ โอเค ก็ เล่นเล่นเดี๋ยว ประมาณสัก10 วิเหมือนจะมีของให้ด้วยนะครับ อันนี้ยังทำภารกิจไม่เสร็จ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรวยเลยทีนี้มา ไปอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็มานี้ เราก็จะได้ปลาอย่างนี้อย่างนี้มาแล้วก็มาพอดี อุ้ยเต็ม มันสามารถขายปลาได้ไหมอ่ะ อุ๊บโอเคมันผสมปุ๊บ ปุ๊บมาได้ตัวแล้วครับทุกคนมาดู อู้เป็นอู้เจ้าตัวนี้แหละ แต่นี้ฉันก็มีแล้วนะเพื่อนเพื่อน นี่น่าจะ โอเคนะครับ ก็โฆษณาก็ โอเคก็แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย